สวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is
สวัสดีครับ Tiff
and you're watching your favorite show, Newsbeat.
News Beeps อ่ะครูซี่ครับ
อืม
มีหลายคนสงสัยครับว่าไอ้ตัวการ์ตูนตัวนี้เนี่ยสงสัยกันว่ามันคืออะไร
ก็น่าจะหมายถึงให้เต็มคะแนนสิบ
คือนี่มีคนเข้าใจว่ามันแปลว่า ไอ โอ ครูโรซี่
ฮะฮะ
อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ชูป้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ป้าย ไอ โอ นะ อันนี้คือป้ายคะแนน สิบ
อ่า
ส่วนคำว่า ไอ โอ เนี่ยครับ มาจากคำว่า Information Operations
อื
ซึ่งแปลว่าการปฏิบัติการทางข่าวสารนั่นเอง
ม
มันก็คือการปฏิบัติการที่ใช้สื่อเนี่ยในการชิงความได้เปรียบในพื้นที่สงครามในการรบกันในสมัยก่อน
แล้ววันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร
อาข่าวในวันนี้ครับ บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับ
อืม
ไอ โอ อะไรเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เป็นข่าวเชิงท่องเที่ยวด้วยซ้ำ
อ้าว โอ
อยาก้ฟังข่าวกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมไม่อยากอ่านนะครับ
โรซี่สนใจ
โอเค อ่ะ เราสนใจก็ได้ อ่ะ
เท
อ่ะ ตามใจเราซิ ตามใจเราซิหน่อย สำหรับข่าวนี้ครับ Discovering the Canals of Thonburi the Green Way มาท่องเที่ยวสำรวจคลองในฝั่งธน
อืม
ในรูปแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อื
แบบอนุรักษ์ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
ม
แปลตรงตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ากับภาษาที่เขาต้องการสื่อสาร
เพราะเรามีคำว่า the green way ซึ่งปกติแล้วคำว่า
อืม
green จะแปลว่าสีเขียว แต่ว่าในประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าสีเขียว แต่ว่ามันแปลว่าต่อสิ่งแวดล้อมหรือเกี่ยวกับ
อื
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ม ในข่าวนี้เนี่ยมีประโยคไหนที่ครูโรซี่แบบอยากนำมาพูดคุยวันนี้บ้าง
อืม ประโยคนี้เลยค่ะ Culture vultures will enjoy the trip as well as foodies. The backwaters of Thonburi have much to offer, and for us, the best part of the tour was the quiet when all city noise slowly disappeared and was replaced by more pleasant sounds from birds singing, communities chatting, and even dogs barking.
ผู้หลงไหลในศิลปะและวัฒนธรรมจะเพลิดเพลินกับการเดินทาง เช่นเดียวกับนักชิมอาหาร พื้นน้ำของธนบุรีมีอะไรให้ทำมากมายเลยทีเดียวนะ และสำหรับเราแล้วเนี่ย ส่วนที่ดีที่สุดของทัวร์นี้ก็คือความเงียบความสงบ เมื่อเสียงของเมืองทั้งหมดค่อยๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยเสียงที่ไพเราะอย่างยิ่ง อย่างเช่นเสียงนกร้อง การพูดคุยในชุมชน และแม้แต่เสียงสุนัขเห่านั่นเองนะครับ อ่า อ่ะจริงๆนะเวลาแบบออกจากเมืองไปอยู่กับธรรมชาติ
<laughs>
ซึ่งธนบุรีเนี่ยต้องบอกว่ามันก็คือกลางเมืองนั่นแหละ
อ่า
แต่เป็นกลางเมืองที่เราจะได้รับกลิ่นอายของความเป็น green
อืม
green way ในความแบบธรรมชาติ แล้วจากประโยคนี้ครับครูโรซี่มีอะไรน่าสนใจไหมฮะ
อืม คิดว่าเราควรจะพูดถึงคำว่า culture vulture <laughs> คำว่า vulture จริงๆแล้วแปลว่าอืมนกแร้งอีแร้ง
อืม
อีแร้ง
วัฒนธรรมอีแร้งนั่นเองเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมของอีแร้งนะครับผม
อ่า
ว่าอีแร้งเนี่ยมีวัฒนธรรมยังไงบ้างนะฮะ
อืม ใช่ค่ะใช
ตื่นมาทำอะไร
่
กลางวันทำอะไร
อืม
นี่ก็ไม่ห้ามเลย
ปรบมือปรบมือคำว่า culture vulture เป็นเหมือนคำสลาง
ครับ
โอเคเราจะใช้กับคนที่หลงไหลอาจจะเป็นศิลปะหรือวัฒนธรรม
อืม อีแร้งเนี่ยเวลามันชอบอะไรเนี่ย มันจะไปลุมกัน
ใช่แบบ
ไปลุมตอมลุมแย่งกัน มันก็แบบว่าเหมือนคนที่หลงไหลในศิลปะวัฒนธรรมยกตัวอย่างดีไหมฮะ
Okay, for example, we could say that London is a great city for culture vultures. There is so much to see and do.
ลอนดอนนะครับเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่สนใจ คนที่หลงไหลวัฒนธรรมนะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลายอย่างเลยให้เราได้ทำบอกเลยว่าถ้าเกิดชอบประวัติศาสตร์ชอบวัฒนธรรมเนี่ยลอนดอนเนี่ยเป็นที่ที่แบบต้องไป
แล้วทิปเคยไปไหม
อยากไปมากเลยคุณซี่
อ๋อแสดงว่ายังไม่ไป
อืมไม่เคยเลยอยากไปอ่ะ
ต้องไปปีนี้ทิปต้องไปอันนี้เป็นการบ้าน
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยว
<laughs>
นิวบีบตอนต่อไปครับ เราจะไปถ่ายกันที่ลอนดอนครับผมเย
อ่า ถูกต้องเย้
อ่ะคำต่อไปครับคุณโรซี่
Okay. Okay, moving on to the next word, which is foodie. So the word foodie is like another kind of slang word,
อื ม
which means นักชิมหรือนักกิน
foodie เนี่ยมันใช้ยังไงคุณโรซี่
Okay, so it's a noun. So we could say, I'm a real foodie. I'll try anything.
ฉันเนี่ยเป็นนักชิมอาหารตัวจริง ฉันเนี่ยพร้อมที่จะกินทุกอย่าง
ใช่
ตั๊กแตนทอด สมองลิงอะไรอย่างนี้
โอ้อันนี้มันเกินไปสมองของลิงโรซี่รักสัตว์
อ่า
So the next word is backwaters. Okay, we may have like the main canal. So the backwaters is kind of like the smaller canals that go off the main canal.
อื ม คลองเส้นย่อยๆออกไปจากคลองเส้นหลักนั่นเองนะครับ
So an example sentence with backwaters. The backwaters of Thonburi have a lot to offer.
คลองเส้นย่อยๆในธนบุรีเนี่ยนะครับ มันมีอะไรให้เราทำให้เราดูมากมายเลยนะครับ
And the last final word for today is the word chat.
So most people probably think chat, this is an easy word. But actually the word chat just means like to talk. So it just means like คุยเล่น
ก็คือคุยแบบคุยไม่จริงจังไม่ทางการ คือคุยเล่นแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะแบบคุยแบบส
นี้ อ่า
บายๆ For example, I'm messaging my boss. You wouldn't say I'm chatting to my boss.
ถ้าเกิดบอกฝรั่งว่า I'm chatting my boss เขาไม่เข้าใจเขาบอกไม่ได้
อ่า
มันต้อง I am messaging my boss ฉันส่งข้อความหาหัวหน้าฉันอยู่
อื ม
แต่ว่าคนไทยเนี่ยใช้คำว่าแชทกับทุกอย่างเลย
ถูกต้องค่ะ
ที่คุยบนมือถือ
ใช่แล้ว So the example sentence here is yesterday I met my friend for lunch. We chatted non-stop for four hours.
ก็คือเมื่อวานนะครับ ฉันเจอเพื่อนฉันเพื่อกินข้าวกลางวันกัน
อืม
แล้วฉันก็คุยไม่หยุดเลยเป็นเวลาสี่ชั่วโมง
ใช่แล้วทิฟเคยคุยไม่หยุดสี่ชั่วโมงกับเพื่อนไหม
คุยไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดเรื่องกินเนี่ยบอกเลย
อืม อืม
หกชั่วโมงก็ไม่หยุด
หกชั่วโมง
<laughs> ผมแกล้งติ๊บใช่ไหม
นิดหน่อย
เดี๋ยวเจอบ้างเดี๋ยวเจอบ้าง
อะไร
เพราะวันนี้
อืม
ติ๊บจะขอเสนอ ไมค์มาดามมด
โอ
มันคือ้ไมค์วิเศษ
โอ้โห
ที่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ปากใคร คนนั้นจะร้องเพลงไม่หยุดพร้อมหรือยัง
คิดว่าพร้อมแล้ว
One two three go
Hakuna Matata, what a wonderful phrase. Hakuna Matata, ain't no passing craze. No. I, I,
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมาดามมดจะร้องเพลงอะไรวันนี้นะครับ ก็ไปติดตามกันต่อนะครับผมในช่วงมาดู
Madu,
มาดาม
Madame. Hakuna Matata, what a what, Hakuna.
สวัสดีค่ะ มาดามมดมาแล้ว วันก่อนนะคะมีคนมาปรึกษามดว่าอยากมีแฟนทำยังไงดี มดก็ไม่รู้จะให้คำปรึกษายังไงนะคะ เพราะว่าเวลาที่มดคบใครมารู้ตัวอีกที มดก็ตกเป็นของเขาแล้ว เอาอย่างนี้ไหมถ้าอยากมีแฟนก็มาร้องเพลงประกาศกันไปเลยสิคะ
ฉันอยู่คนเดียวมากันนานหลายปีแต่ถ้ามีคุณมาอยู่ด้วยกันก็ดี ฉันคิดว่ามันจะยิ่งดีถ้าหากเรารู้จักกันมากกว่านี้ อยากมีแฟนแล้วสักที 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 อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี
โอ้ยอยากมีแฟนแล้วอ่ะ แล้วก็อยากร้องด้วย แล้วก็ไม่ได้ร้องธรรมดานะคะ สไตล์มด เพลงนี้เนี่ย ถ้าร้องเป็นภาษาอังกฤษร้องยังไง ขอไมค์ด้วยค่ะ I have been alone for many years. It to be good if you are here with me. I think it will be better if we get to know more about each other.
I wanna have a boyfriend. I wanna have a boyfriend. I wanna have a boyfriend.
I wanna have a boyfriend. It to be good if it's you. ถ้าใครโสดมานานหลายปี ย้ำนะคะ นานหลายปี และตอนนี้ก็ยังโสดอยู่เนี่ย ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า I have been alone for many years เราจะไม่ใช้ I am alone for many years ก็เหมือนกับมดนั่นแหละค่ะ แต่มดไม่ได้หลายปีนะคะ มดหลายชาติมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ News Beep ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คำว่า foodie แปลว่านักกิน
ส่วนนักบินเนี่ยก็คือแฟนโรซี่ไง
อืม ไม่ใช่เทฟเราต้องพูดว่า pilots.